เวทีที่ควรจะทรงคุณค่า ตอนนี้กลับกลายเป็นเวทีสีเทาไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะเข้าใจว่าปัญหามันฝังรากลึกขนาดไหน เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ความวุ่นวาย ในช่วงนาทีสุดท้ายของการประกวดกันก่อน คือเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดตอนประกาศผลนะครับ มันมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านั้นแล้ว เริ่มตั้งแต่มีตำรวจบุกเข้าไปที่กองประกวด เพราะสงสัยว่ามีการจัดโปรโมทเว็บพนันออนไลน์กันอยู่ ต่อมาก็มีนางงามหลายคนขอถอนตัวจากการประกวด เพราะมีปัญหากับทีมผู้จัด แถมยังมีข่าวลือหนาหูเรื่องแก๊งนางงามลาติน ที่ไปบูลลี่ผู้เข้าประกวดคนอื่นๆอีก แล้วพอเรื่องมันคุกรุ่นมาถึงรอบสุดท้าย ทันทีที่ประกาศชื่อ ฟาติมา บอสชอจากเม็กซิโกเป็นผู้ชนะเท่านั้นแหละครับ โอ้โห แทนที่จะเป็นเสียงปรบมือแสดงความยินดี กลับกลายเป็นเสียงโห่ดังสนั่นไปทั่วทั้งหอ คนที่ออกมาพูดก็คือหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินเลยครับ คุณโอมาฮาฟุช นักธุรกิจชาวฝรั่งเศส คือเขาไม่ใช่แค่ไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสินนะ แต่เขาลาออกจากการเป็นกรรมการกลางคันเลย และออกมาแฉกับสื่อเลยครับว่าผลท็อป 30 น่ะ มันถูกล็อกเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วล็อกยังไงแหละครับ คุณฮาฟุชเล่าเป็นฉากๆเลยว่า มีการทำรายชื่อผู้เข้ารอบ 30 คนสุดท้ายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยที่กรรมการทั้ง 8 คนไม่มีใครรู้เรื่องหรือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนี้เลย แล้วที่พีคที่สุดก็คือ รายชื่อนั้นน่ะ ดันถูกโพสต์ลงใน Instagram ของกองประกวดก่อนที่กรรมการจะรวมคะแนนกันเสร็จซะอีกครับ เพราะว่ามีผู้มีอำนาจบางคนตัดสินผลไว้ให้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วผู้มีอำนาจที่ว่าเนี่ย เขาเป็นใครกันล่ะ พอเริ่มสืบลึกลงไป เส้นทางทั้งหมดก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพุ่งตรงไปที่เจ้าของร่วมคนใหม่ขององค์กร Miss Universe ครับ บุคคลคนนี้ก็คือ RaulRocha คานตูครับ เป็นมหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันเจ้าของ Legacy Holding Group ซึ่งทำธุรกิจหลากหลายมากครับ ตั้งแต่น้ำมัน การบิน อสังหาริมทรัพย์ แต่ที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือธุรกิจคาสิโน พอรู้แบบนี้ปุ๊บ แล้วผู้ชนะก็เป็นคนเม็กซิกันอีก หลายคนก็เลยเริ่ม เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเวทีนางงามอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาด เพื่อสร้างความชอบธรรม หรือต่อยอดธุรกิจอื่น ๆ ของตัวเองหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพนันที่มันเป็นสีเทาๆอยู่ ลองคิดตามดูนะครับ เจ้าของเวทีเป็นคนเม็กซิกัน แล้วคนมงก็เป็นคนเม็กซิกัน แถมยังมีข่าวลือออกมาอีกว่า ครอบครัวของนางงาม ก็ดันไปมีความเชื่อมโยงกับแวดวงธุรกิจของเจ้าของอีก มันก็เลยอดคิดไม่ได้จริง ๆ ครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ครับ ว่าองค์กรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง Miss Universe จะก้าวต่อไปยังไง จะเรียกศรัทธาที่เสียไปกลับคืนมาได้หรือไม่ และมงกุฎที่มันมีรอยด่างพร้อยไปแล้ว จะสามารถกลับมาเปล่งประกายได้อย่างแท้จริงอีกครั้งหรือเปล่าครับ